ทุกวันผมพยายามยิ้มให้ลูก แม้หัวใจจะเหนื่อยล้ามากกว่าที่ใครรู้
จนบางครั้งผมก็หลับคอพับกลางมื้ออาหาร โดยไม่รู้เลยว่า ลูกนั่งมองอย่างเป็นห่วง
วันนั้นผมเห็นแววตาลูกกำลังคิดอะไรสักอย่าง อ่อนโยนกว่าที่ผมเคยเห็น
ผมไม่รู้เลยว่าในมุมเล็กๆของบ้าน ลูกกำลังปั้นของขวัญที่มีค่าที่สุดให้ผม
ลูกปั้นใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนอยากให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับพ่อคนนี้
คืนหนึ่ง ผมเห็นตุ๊กตาตัวเล็กวางอยู่บนหมอน เหมือนลูกอยากให้ผมเห็นทันทีที่ตื่น
ตอนที่ผมหยิบมันขึ้นมา หัวใจที่ล้าอยู่กลับอบอุ่น จนแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่
เมื่อลูกบอกว่า อยากให้พ่อยิ้มเหมือนตุ๊กตาตัวนี้ ผมรู้ทันทีว่าผมโชคดีแค่ไหน
ตั้งแต่นั้นมาผมวางตุ๊กตาตัวนี้บนโต๊ะทำงานเสมอ เพื่อเตือนว่า รักของลูกคือพลังของผมทุกวัน
บางครั้งสิ่งเล็กๆ จากมือของลูก ก็มากพอที่จะเยียวยาหัวใจพ่อทั้งดวง Sometimes the smallest gift from a child is enough to heal a father's entire heart.